เครื่องขัดพื้น 175 RPM เครื่องปั่นเงาพื้น 320 RPM เครื่องซักพรม และเครื่องขัดหน้าหิน แม็กโซ เครื่องขัดพื้นหรือเครื่องขัดอเนกประสงค์ สามารถทั้งขัดล้างพื้น ขัดทำความสะอาด และขัดเงาพื้น ใช้ได้กับพื้นผิวหยาบและพื้นผิวเรียบ ทั้งพื้นหินต่างๆ พื้นปูน รวมทั้งกระเบื้องยาง เบลโต เครื่องปั่นเงาพื้น ระบบสายพานความเร็วสูง 320 รอบต่อนาที ช่วยให้พื้นผิวเรียบสะอาดเงางาม ทั้งงานขัดล้างและงานปั่นเงาพื้น เหมาะสำหรับพื้นเรียบ บลินโก้ เครื่องขัดหน้าหินกำลังสูงด้วยมอเตอร์ขนาดใหญ่ และเพิ่มน้ำหนักให้มีแรงขัดสูง สำหรับงานขัดล้างลอดหน้าหิน คริสตัลไลซ์ สำหรับพื้นหินเก่าที่ต้องการคืนความเงางาม และพื้นหินใหม่ที่ต้องการขัดเงา คาโป้ เครื่องซักพรม ระบบเฟืองขับเคลื่อนกำลังสูง 175 รอบต่อนาที พร้อมถังสำหรับใส่น้ำยา เพื่อเพิ่มความสะดวกสำหรับงานซักพรม ช่วยขจัดคราบฝังแน่น เหมาะกับพื้นพรมทุกชนิด